สวัสดีค่ะ Bhaewow เว้าความรู้คู่สุขภาพนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำ ห้า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ที่ช่วยเรื่องผิวช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสกันนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะรู้จักคำว่าอนุมูลอิสระก่อนนะคะ ในปัจจุบันนะคะ ผิวของเรานะคะก็สัมผัสทั้งฝุ่นควันแสงแดดมลภาวะต่างๆนะคะแล้วก็พักผ่อนน้อยดื่มน้ำไม่เพียงพอหรือว่ารับประทานอาหารที่มีประโยชน์ไม่เพียงพอนะคะ ร่างกายของเรานะคะก็จะมีสารอนุมูลอิสระเกิดขึ้นนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยก็สามารถกำจัดสารอนุมูลอิสระเหล่านี้ได้นะคะ แต่ว่าด้วยภาวะต่างๆนะคะ ก็อาจจะทำให้มีสารอนุมูลอิสระเนี่ยเกิดขึ้นมากเกินกว่าที่ร่างกายของเราเนี่ยจะกำจัดออกไปได้นะคะ ตัวสารอนุมูลอิสระนะคะ เขาก็จะทำให้การผลัดเซลล์ผิวของเราแย่ลงนะคะทำให้มีผิวคล้ำเสียมากขึ้น แล้วก็ทำให้มีการสร้างเม็ดสีเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดรอยเหี่ยวย่น ดูแห้งกร้านนะคะ แล้วก็คล้ำเสียนะคะ ดังนั้นนะคะ การรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยป้องกันผิวของเราจากสารอนุมูลอิสระที่จะมาทำลายได้นะคะ จะช่วยลดผิวคล้ำเสีย ช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ให้เป็นไปตามธรรมชาติเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูขาวกระจ่างใสและก็ดูสุขภาพดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นวิตามินซีนะคะ ตัววิตามินซีนะคะ นอกจากจะมีประโยชน์ในเรื่องของช่วยสร้างเส้นใยคอลลาเจนแล้วนะคะ ก็ยังช่วยป้องกันผิวจากการถูกออกซิเดชันจากรังสี ยู วี หรือว่าแสงแดดด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับการยับยั้งกระบวนการสร้างเม็ดสี ช่วยกระตุ้นให้ผิวของเรานะคะ มีการผลัดเซลล์เป็นไปตามธรรมชาติมากขึ้นนะคะ ก็จะช่วยลดผิวคล้ำเสียทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นนั่นเองค่ะ วิธีเลือกวิตามินซีนะคะ ก็ข้อแรกนะคะ ก็ให้เลือกวิตามินซีที่อยู่ในรูปแบบเกลือของกรดแอสคอร์บิกนะคะ หรือว่าวิตามินซีที่อยู่ในรูปแบบธรรมชาตินะคะ อย่างเช่นโซเดียมแอสคอร์เบตนะคะ แมกนีเซียมแอสคอร์เบตนะคะ หรือว่าอะเซโรลาเชอรี่นะคะ เนื่องจากว่าวิตามินซีเหล่านี้นะคะ เขาจะมีการระคายเคืองกระเพาะอาหารน้อยกว่า ascorbic acid นะคะข้อที่สองนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็แนะนำให้เลือกวิตามินซีที่ค่อยๆมีการปลดปล่อยวิตามินออกมานะคะ ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดูดซึมวิตามินได้ดีขึ้นนะคะ ข้อที่สามนะคะ ก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่มีตัวช่วยเพิ่มการดูดซึมของวิตามินซีนะคะ อย่างเช่นไบโอฟลาโวนอยด์นะคะ ฮิสเพอริดีน ลูทีนนะคะ สารเหล่านี้นะคะ เขาจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการดูดซึมวิตามินซีได้ดีขึ้นนะคะ นอกจากจะทำให้มีการดูดซึมวิตามินได้ดีขึ้นแล้วนะคะ เขาก็ยังทำให้ผิวและหลอดเลือดของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ เลือกรูปแบบผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการนะคะ อย่างเช่นมีรูปแบบอม รูปแบบละลายน้ำ แล้วก็รูปแบบรับประทานนะคะ ขนาดที่แนะนำนะคะ ก็แนะนำให้รับประทานวันละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะ พร้อมอาหารหรือว่าหลังอาหารเช้านะคะ ตัววิตามินซีนะคะ เขาก็จะมีความเป็นกรดนะคะ ก็อาจจะทำให้ระคายเคืองกระเพาะอาหาร หรือว่ามีอาการแสบร้อนกลางอกในบางคนได้นะคะ ตัวที่สองนะคะก็จะเป็นสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะ ตัวสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะ เขาก็จะมีสารสำคัญที่ชื่อว่า oligomeric proanthocyanidin นะคะ หรือมีชื่อย่อว่า โอ พี ซี นะคะ ตัว โอ พี ซี นะคะ เขาก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่สามารถต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินซีถึง ยี่สิบ เท่าเลยนะคะ แล้วก็ได้ดีกว่าวิตามินอีถึง ห้าสิบ เท่าเลยนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะ เขาก็ยังช่วยลดการสร้างเม็ดสีใต้ผิวหนังนะคะ แล้วก็รวมตัวได้ดีกับคอลลาเจนนะคะ ก็จะทำให้ผิวแล้วก็หลอดเลือดเนี่ยแข็งแรงแล้วก็มีความยืดหยุ่นด้วยนะคะ แล้วก็มีการศึกษานะคะ พบว่าการรับประทานสารสกัดจากเมล็ดองุ่นร่วมกับวิตามินซีนะคะ ช่วยลดริ้วรอยได้ดีกว่าการรับประทานวิตามินซีตัวเดียวด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีการศึกษาในคนญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าการกินสารสกัดจากเมล็ดองุ่นเป็นเวลา หก เดือนเนี่ย ก็สามารถทำให้ฝ้าดีขึ้นด้วยนะคะ ขนาดที่แนะนำนะคะ ก็แนะนำอยู่ที่ ห้าสิบถึงสามร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะคะ แนะนำให้รับประทานตอนท้องว่างหรือว่าก่อนอาหาร สิบห้า นาทีนะคะ ตัวสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะ จะต้องระวังในคนที่มีภาวะเลือดออกผิดปกตินะคะ หรือว่าคนที่รับประทานยาต้านการแข็งตัวของเลือดนะคะ อย่างเช่นแอสไพรินหรือว่าวอร์ฟารินนะคะ ตัวที่สามนะคะ ก็จะเป็นแอสตาแซนทีนนะคะ ตัวแอสตาแซนทีนนะคะ เขาก็จะเป็นสารกลุ่มแคโรทีนอยด์นะคะ ที่มักจะพบได้จากการสังเคราะห์ของแบคทีเรีย สาหร่าย แล้วก็ยีสต์นะคะ ในอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ก็จะนำสารแอสตาแซนทีนมาจากสาหร่ายแดงนะคะ ที่ชื่อว่า Haematococcus pluvialis นะคะ ตัวแอสตาแซนทีนนะคะ เขาก็จะช่วยป้องกันผิวจากแสง เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยลดการอักเสบนะคะ ดังนั้นเนี่ยตัวแอสตาแซนทีนเนี่ยเขาก็จะช่วยทำให้ริ้วรอยดูลดลงนะคะ ช่วยลดผิวคล้ำเสีย แล้วก็ช่วยทำให้แผลหายเร็วขึ้นนะคะ ขนาดรับประทานต่อวันนะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่ถึงหก มิลลิกรัมต่อวันนะคะ พร้อมอาหารหรือว่าหลังอาหารนะคะ ตัวที่สี่นะคะ ก็คือกลูตาไทโอนนะคะ ตัวกลูตาไทโอนนะคะ โครงสร้างของเขาเนี่ยก็จะเป็นกรดอะมิโนสามตัวต่อกันนะคะ ได้แก่กลูตาเมต ซิสเตอีน แล้วก็ไกลซีนนะคะ ตัวกลูตาไทโอนนะคะ เขาเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่โดยปกติแล้วนะคะ สามารถพบได้ในร่างกายของคนเรานะคะ แต่ว่าอาจจะไม่เพียงพอนะคะ โดยกลไกของกลูตาไทโอนนะคะ เขาก็จะไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนสนะคะ ก็จะลดการสร้างเม็ดสีผิวนะคะ เราก็ไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างฟีโอเมลานีนนะคะ ที่เป็นเม็ดสีผิวที่มักจะพบในคนผิวขาว มากกว่าการสร้างยูเมลานีนนะคะ ที่เป็นเม็ดสีผิวที่มักจะพบในคนผิวคล้ำค่ะ นอกจากเป็นสารต้านอนุมูลอิสระแล้วนะคะ เขาก็ยังช่วยกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย ช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วยนะคะ แต่ในปัจจุบันนะคะ กลไกในเรื่องของช่วยทำให้ผิวขาว ก็ยังไม่สามารถสรุปได้อย่างชัดเจนนะคะ เนื่องจากว่ามีการศึกษาผลของการกินกลูตาไทโอนกับผิวขาวนะคะ เพราะว่าผลการศึกษาเนี่ยไม่มีนัยสำคัญทางสถิตินะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เมื่อเราหยุดกินกลูตาไทโอนนะคะ สีผิวของเราเนี่ยก็จะกลับมาเป็นสีผิวที่ปกติเหมือนเดิมนะคะ ขนาดรับประทานนะคะ ก็สามารถรับประทานในช่วง ห้าสิบถึงหกร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะคะ แต่ว่าองค์การอาหารและยาแห่งประเทศไทยนะคะ กำหนดให้รับประทานแอลกลูตาไทโอนอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อวันนะคะ พร้อมอาหารหรือว่าหลังอาหารนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวไลโคปีนนะคะ หรือว่าสารสกัดจากมะเขือเทศนะคะ ตัวไลโคปีนนะคะ เขาก็จะเป็นสารกลุ่มแคโรทีนอยด์นะคะ ที่มีฤทธิ์ในการต้านสารอนุมูลอิสระได้มากกว่าเบต้าแคโรทีนถึง สอง เท่าเลยนะคะ ตัวไลโคปีนนะคะ เขาก็มีประโยชน์ในการช่วยป้องกันผิวจากรังสี ยู วี นะคะ ช่วยชะลอวัยนะคะ แล้วก็ช่วยกระตุ้นทำให้การทำงานของระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ดีขึ้นนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีการศึกษาพบว่าการรับประทานไลโคปีน สิบหก มิลลิกรัมต่อวันเป็นเวลา สิบสอง สัปดาห์นะคะ จะช่วยปกป้องผิวไม่ให้ถูกทำร้ายจากรังสี ยู วี ทำให้ผิวทนต่อแสงแดดได้ดีขึ้นนะคะ ช่วยลดผิวไหม้แดดได้นะคะ แล้วก็ช่วยลดผิวคล้ำเสียได้ดีขึ้นนะคะ ขนาดที่แนะนำให้รับประทานนะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดถึงหกสิบ มิลลิกรัมต่อวันนะคะ พร้อมอาหารหรือว่าหลังอาหารนะคะ ถ้าใครมีโรคประจำตัวหรือว่ารับประทานยาอะไรประจำอยู่นะคะ ก็แนะนำให้ปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชกรทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทุกชนิดนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารส่วนใหญ่นะคะ จะเห็นผลได้ดีเมื่อเรารับประทานไปแล้ว สี่ถึงสิบสอง สัปดาห์นะคะ และนอกจากการรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแล้วนะคะ เราก็ควรหลีกเลี่ยงปัจจัยที่ทำให้เกิดอนุมูลอิสระนะคะ อย่างเช่นมลภาวะแสงแดดฝุ่นควันนะคะ แล้วก็มีการพักผ่อนที่เพียงพอดื่มน้ำมากๆนะคะ ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูสุขภาพดีได้นะคะ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ